ขับรถผ่านมา ถนนสายบ้านหนองแปนปากทางบ้านบ่อนะครับ ก็เห็นป้ายเข้าบ้าน ลักษณะ <laughs> แปลกตานะครับ สร้างได้แปลกตาแล้วก็ มัน จำลองได้เหมือนจริงนะครับ ก็เลยแวะเข้ามาดู เป็นการ ปั้นปูนซีเมนต์หรือคอนกรีตของเรานี่แหละครับ ปั้นขึ้นไปแล้วก็จำลองให้เป็นต้นไม้ แล้วก็มีเถาวัลย์พันเกี่ยวขึ้นไป ทำได้เหมือนจริงๆ ก็เลยต้องแวะเข้าไปดูครับ ไปดูใกล้ๆสุดล้ำไอเดียนะครับ ปั้น คอนกรีตหรือปูนซีเมนต์ขึ้นไปจำลองเป็น ต้นไม้นะครับ ทำสุดล้ำจริงๆครับ ดูมุมนี้อีกมุมหนึ่งครับ สวยเก๋ไกล พอผู้เฒ่าพาเที่ยวผ่านมา เจอเอากับศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำอำเภอกมลาไสย วัดป่าวิเวกธรรม บ้านสงเปลือยตำบลธัญญาอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับ อยู่ที่ข้างถนนสายหลักเลยนะครับ ระหว่าง สี่แยกบ้านบ่อ ไปบ้านหนองแปนนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือพอดี เห็นสะดุดตาก็เลยแวะลงมานะครับ พาเข้าไปชมหน่อยหนึ่งนะครับทอผู้เฒ่าพาเที่ยวพาชมวัดครับ วันนี้ครับไปกัน เดี๋ยวรถเข้ามาฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเจอ พระธาตุ อยู่มุมนี้นะครับข้างหน้าเราตรงนี้ก็คือพระพุทธเมืองฟ้าแดดนะครับ องค์สีเหลืองทองอารามสวยงามทีเดียว พระพุทธเมืองฟ้าแดดองค์ใหญ่ ครับในบริเวณด้านข้างถนนทางเข้า วัดป่าวิเวกธรรมแห่งนี้ก็มี เป็นลักษณะคูน้ำนะครับ ครับวันนี้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวพามาที่วัดป่าวิเวกธรรมนะครับ เป็นวัดป่าที่ สามารถมองเห็นได้ง่ายนะครับ ติดถนนใหญ่สายปากทางบ้านบ่อบ้านหนองแปนนะครับ สะดวกสบายถ้า มาทางบ้านบ่อก็อยู่ฝั่งซ้ายมือเลยนะครับ มีพระ พุทธฟ้าแดดองค์ใหญ่ เหลืองอลามเลยนะครับ อันนี้เป็นภายใน ครับ นี่คือบริเวณภายใน วัดป่าวิเวกธรรมแห่งนี้นะครับ เป็นลักษณะของวัดป่าก็ร่มครึ้มประมาณนี้ครับ เข้าไปดูข้างในกันอีกครับมีพระอุโบสถสร้างใหม่บอกว่า สร้างได้อลังการพอสมควรก็เข้าไปดูกันครับ เราจะเข้าไปดูพระอุโบสถหลังใหม่กันนะครับ ไปด้วยกันครับเชิญครับ หลุดจากบริเวณวัดป่าออกมาต่อไปก็เป็น ชายทุ่งแล้วนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับ เห็นนะครับ เห็นโบสถ์กำลังก่อสร้างอยู่ข้างหน้านะครับ ก็จะมาเป็นบริเวณชายทุ่งแล้วนะครับ ไปเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน มาถึงแล้วครับโบสถ์ ของวัดป่าวิเวกธรรม สร้างไว้บริเวณชายทุ่งนะครับ พ้นจากขอบ วัดป่าออกมาก็เป็นชายทุ่ง กำลังก่อสร้างอยู่เราเข้าไปดูข้างในกันครับ วันนี้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยว พาดันด้นมา เพื่อที่จะดูความก้าวหน้าของ โบสถ์หลังนี้กันนะครับบอกว่าจะสร้างให้อลังการเลยทีเดียว ไปดูด้วยกันครับ เชิญครับ เข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับตอนนี้ กำลังก่อสร้างนะครับ พระอาจารย์เจ้าสำนักตรงนี้ก็บอกว่าจะสร้างแบบให้อลังการเลยนะครับตอนนี้กำลังทำฝ้าเพดาน เป็นฝ้าเพดานไม้นะครับ ต้นเสาก็จะเป็น ต้นเสาไม้ เสร็จแล้วก็คงจะสวยงามอลังการ หลังจากโบสถ์ลงไปก็จะเป็นทุ่งนาแล้วนะครับ โบสถ์หลังนี้จะสร้างอยู่ชายทุ่งพอดีครับ เป็นพื้นที่ใหม่ที่ได้รับบริจาค จากผู้มีจิตศรัทธา ครับ กำลังก่อสร้างครับ ก็ฝากท่านผู้มีจิตศรัทธานะครับในการที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ใครที่อยากจะมาช่วยในการก่อสร้างพระอุโบสถหลังนี้ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับตอนนี้ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ เหลือเยอะเลยนะครับ ถ้าเป็นฝั่งตะวันตกนะครับพญานาคก็กำลังปั้นยังไม่มีลวดลายเลยนะครับ แต่ข้างบนนู้นนะครับ ช่อฟ้านะครับตอนนี้ ใส่แล้วนะครับหน้าบันเป็นพระพุทธรูปปางประธานพร ก็คงจะเหลืออีกเยอะอยู่นะครับ ก็ฝากไปยังผู้มีจิตศรัทธาจะร่วมกันสร้างพระอุโบสถ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ที่ วัดป่าวิเวกธรรมแห่งนี้ครับ ศิลปะเกิดเองจากคนที่ก่อสร้างนี่แหละครับ ตอนนี้กำลังปั้นพญานาคแต่ยังไม่เสร็จที่ตะวันออกของพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ช่อฟ้าก็เสร็จแล้วนะครับ หน้าบันก็เสร็จแล้ว นะครับเหลือข้างล่างนี่เลยครับพญานาคขึ้นรูปเสร็จแล้วใส่เกล็ดเข้าไปก็คงจะเสร็จนะครับ โอ้หลังนี้เสร็จแล้วคงจะสวยงามอลังการนะครับ